สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 4 ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 กันยากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เมืองทองเปิดบ้านเอาชนะทางสุโขทัยไป 2-0 ฮะ ก็ได้ประตูจากจุดโทษของอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วก็เจสเปอร์นีโฮม ลำพูนวอริเออร์แพ้ให้กับชลบุรี FC ไป 0-2 เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากดานิโล อาเวสครับเหมา 2 ไปเลย คู่บิ๊กแมตช์ฮะบุรีรัมย์เสมอกับ BG ปทุมไป 2-2 BG เนี่ยนำไปก่อนถึง 2-0 ด้วยนะจากนฤบดินทร์ของบุรีรัมย์ฮะทำเข้าประตูเองไปแล้วก็1ลูกมาจากอิกซานฟานดีก่อนที่บุรีรัมย์มาไล่ตีเสมอได้จากจุดโทษของโกลานคอสซิกแล้วก็สุภชัยใจเด็ดครับยิงในช่วงทดเจ็บให้บุรีรัมย์เจ้าบ้านแบ่งแต้มไปได้ในขณะที่คู่สุดท้ายเนี่ยโปลิศเทโรกับท่าเรือครับต้องเลื่อนการแข่งขันหลังจากเตะไปประมาณ38นาทีซึ่งเทโรนำ 1-0 เพราะว่าฝนตกหนักฮะก็เลื่อนการแข่งขันเดี๋ยวจะมีการแจ้งวันใหม่อีกรอบนึงนะฮะว่าจะไปเตะกันวันไหน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 และก็ 2 เป็นแบงคอกกับราชบุรีที่เก็บไป 12 คะแนนเต็ม อันดับ 3 บุรีรัมย์มี 10 อันดับ 4 กับ 5 เป็นชลบุรีกับเชียงรายมีทีมละ 9 อันดับ 6 ประจวบมี 6 และอันดับ 7 อย่างเมืองทองมี 5 ฮะในขณะที่โซนท้ายตารางครับอันดับ 12 ถึง 14 BG ลำพูนสุโขทัยมีทีมละ 1 แล้วก็ 2 อันดับสุดท้ายโปลิศเทโรกับหนองบัวยัง 0 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มีสุภชัยใจเด็ดกับดานิโล อาเวสที่ซัดไปคนละ 5 ประตู และส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่5นะวันศุกร์ที่ 9 กันยามี BG เจอกับลำพูน วันเสาร์ที่ 10 กันยาชลบุรีจะเปิดบ้านเจอประจวบนครราชสีมาพบหนองบัวแล้วก็ท่าเรือเจอขอนแก่น ต่อไปท้ายด้วยวันอาทิตย์ที่ 11 กันยาเชียงรายจะเล่นกับลำปางราชบุรีเจอโปลิศเทโรสุโขทัยพบแบงคอกแล้วก็บุรีรัมย์พบกับเมืองทอง